สวัสดีครับคุณโปร และสวัสดีท่านผู้ฟัง หมอเฟิร์สบอกต่อ #กินดีชีวิตเปลี่ยนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์ที่จะมาไขข้อข้องใจเรื่องสุขภาพและการกินแบบเข้าใจง่ายๆ กับผมหมอเฟิร์สและคุณโปรคนเดิมครับ
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์ส สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้โปรตื่นเต้นกับหัวข้อมากเลยค่ะ เพราะเป็นปัญหาคาใจของโปรเองและอีกหลายๆ คนเลย นั่นก็คือทำไมกินน้อยแล้วยังอ้วน อดก็แล้ว คุมก็แล้ว แต่ทำไมน้ำหนักไม่ลง แถมบางทีพุ่งขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะหมอ
เป็นคำถามสุดฮิตจริง ๆ ครับคุณโปร และผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของคุณโปรคนเดียว แต่เป็นสิ่งที่คนไข้หลายๆ ท่านมาปรึกษาผมบ่อยมาก วันนี้เราจะมาไขความลับกันว่า กินน้อยของแต่ละคนมันเหมือนกันจริงหรือเปล่า และเบื้องหลังร่างกายของเรามีกลไกอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ
ใช่ค่ะหมอ บางคนบอกกินมื้อเดียว บางคนบอกกินแต่สลัด หรืออดข้าวเย็น แต่ทำไมมันไม่ work อย่างที่คิดเลยค่ะหมอ
นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้น นิยามคำว่ากินน้อยของแต่ละคนอาจแตกต่างกันมากเลยนะครับคุณโปร บางคนบอกกินน้อยจริง แต่กลับมองข้ามแคลอรี่แฝง hidden calories ไป
แคลอรี่แฝงคืออะไรคะหมอ
ง่ายๆเลยครับ คือแคลอรี่ที่เราไม่ทันสังเกตว่ามันเยอะ เช่น กาแฟเย็นแก้วโปรดที่ใส่นมข้นหวานเยอะๆ ชานมไข่มุก หรือแม้แต่น้ำสลัดครีมๆที่เราเทเยอะๆ กับสลัดผักจานโตๆ หรือขนมที่เราหยิบกินไปเรื่อยๆ ระหว่างวัน หรือแม้แต่น้ำจิ้มต่างๆ ที่มากับอาหารหลัก บางทีสิ่งเหล่านี้ก็ให้พลังงานสูงกว่าอาหารหลักที่เราตั้งใจกินน้อยๆซะอีกนะครับคุณโปร
โห จริงด้วยค่ะหมอ โปรนี่แหละตัวดีเลย ชอบดื่มกาแฟหวานๆระหว่างวัน คิดว่าไม่ได้กินข้าวก็ผอมแล้ว
เห็นไหมครับ นี่คือกับดักแรกเลย เพราะสุดท้ายแล้วแคลอรี่รวมต่อวันคือสิ่งที่สำคัญกว่าการอดบางมื้อ การอดบางมื้อแต่ไปชดเชยด้วยแคลอรี่แฝง หรือกินหนักในมื้ออื่น ก็อาจจะทำให้แคลอรี่รวมสูงอยู่ดีครับ
แล้วนอกจากแคลอรี่แฝง มีสาเหตุทางวิชาการอะไรอีกบ้างคะหมอ ที่ทำให้กินน้อยแล้วยังอ้วน
มีแน่นอนครับ สาเหตุแรกที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องของระบบเผาผลาญที่ปรับตัว หรือที่เรียกว่า metabolic adaptation ครับ
อ๋อ คล้ายๆกับที่โปรได้ยินคนบอกว่าระบบเผาผลาญพังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ผมชอบใช้คำว่าปรับตัวมากกว่าคำว่าพังนะครับคุณโปร เพราะร่างกายเราฉลาดมากๆ เมื่อเรากินน้อยเกินไปมากๆ หรืออดอาหารนานๆติดต่อกัน ร่างกายจะคิดว่ากำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร หรือกำลังเผชิญหน้ากับความอดอยากครับ
เหมือนเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคุณโปร ร่างกายก็จะปรับตัวเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน หรือที่เรียกว่า survival mode ให้ต่ำลง เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เข้าสู่โหมดประหยัดแบตเตอรี่เพื่อยืดอายุการใช้งานครับ ผลคือต่อให้กินน้อยเท่าเดิม ร่างกายก็ยังเก็บสะสมพลังงานไว้มากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับอาหารอีกครั้ง
ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าระบบเผาผลาญของเรากำลังปรับตัว
สัญญาณที่พบบ่อยๆ ก็คือ อาจจะรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรง หนาวง่าย หรือบางคนอาจจะสังเกตว่าน้ำหนักนิ่ง หรือไม่ยอมลงทั้งๆที่ก็กินน้อยลงแล้วครับ
อืม น่าคิดเลยค่ะหมอ แล้วมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
มีอีกครับ สาเหตุที่ 2 ที่เรามองข้ามไม่ได้เลย คือการขาดสารอาหารสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรตีนครับ
อ๋อ โปรตีนคืออิฐวิเศษที่เราคุยกันเมื่อตอนที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณโปรจำได้ไหมครับว่าโปรตีนคืออิฐที่ใช้สร้างกล้ามเนื้อ ทีนี้ถ้าเรากินน้อย แต่ไม่ได้กินโปรตีนให้เพียงพอ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายจะสลายมวลกล้ามเนื้อของเราไปใช้เป็นพลังงาน
แสดงว่าถ้ากล้ามเนื้อหายไปก็แย่เลยสิคะ
ใช่ครับ เพราะกล้ามเนื้อนี่แหละครับ คือเตาเผาพลังงานชั้นดีของร่างกายเรา ยิ่งเรามีกล้ามเนื้อมาก ระบบเผาผลาญรวมของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วย แต่พอเรากินน้อยแถมขาดโปรตีน กล้ามเนื้อลดลง เตาเผาพลังงานก็ลดลงด้วย ผลคือน้ำหนักอาจจะลดก็จริง แต่เป็นน้ำหนักที่หายไปจากกล้ามเนื้อไม่ใช่ไขมัน และการเผาผลาญก็จะแย่ลง พอเรากลับมากินปกติ น้ำหนักก็เด้งกลับมาง่ายมากครับ
จริงด้วยค่ะหมอ โปรก็เคยเป็นแบบนี้เลย กินแต่ข้าวกับผัก อิ่มนะ แต่ไม่ค่อยได้กินโปรตีนเลย สุดท้ายก็กลับมาอ้วนอีก
นั่นแหละครับ จุดนี้เน้นย้ำเลยว่าเราต้องกินให้พอและครบ คือโปรตีนต้องถึง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และไขมันดีก็ยังจำเป็นอยู่ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะหมอที่ทำให้กินน้อยแล้วยังอ้วน
นอกจากโปรตีนแล้วยังมีอีกกลุ่มที่คนมักจะมองข้ามไปมาก ๆ เลยนะครับ นั่นคือวิตามินและแร่ธาตุหรือที่เราเรียกว่า micronutrients ครับ
โห วิตามินเกลือแร่เล็กๆ แค่นี้ก็สำคัญด้วยเหรอคะหมอ นึกว่าแค่กินน้อยๆ ก็พอแล้ว
สำคัญมากครับคุณโปร แม้ร่างกายจะต้องการในปริมาณไม่เยอะเท่าโปรตีนหรือคาร์โบไฮเดรต แต่เจ้าวิตามินและแร่ธาตุเนี่ยเปรียบเสมือนผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้กลไกทุกอย่างในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ
เหมือนฟันเฟืองเล็กๆ ที่ขาดไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น วิตามิน B รวมที่หลายคนรู้จักกันดี วิตามินกลุ่มนี้มีบทบาทโดยตรงในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน เมตาบอลิซึม รวมถึงช่วยในการทำงานของระบบประสาท ถ้าขาดวิตามิน B ก็อาจทำให้ร่างกายดึงพลังงานไปใช้ได้ไม่เต็มที่ รู้สึกอ่อนเพลียได้ง่าย
อือหือ ไม่น่าล่ะ บางทีทานน้อยก็ยังเพลียๆ ไม่มีแรง
ใช่เลยครับ หรืออย่างแร่ธาตุแมกนีเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานของเอนไซม์กว่า 300 ชนิดในร่างกาย รวมถึงการผลิตพลังงาน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วย หากขาดไปการเผาผลาญในระดับเซลล์ก็อาจจะติดขัดได้ครับ
แสดงว่าต่อให้กินน้อยแค่ไหน แต่ถ้าขาดวิตามินเกลือแร่บางตัวไป ร่างกายก็ยังทำงานไม่เต็มที่ แล้วก็อาจจะอ้วนง่ายอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคุณโปร เพราะสารอาหารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเป็นระบบครับ การกินอาหารที่หลากหลายจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้ได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นครบถ้วน ไม่ใช่แค่ปริมาณแคลอรี่ที่น้อยอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะหมอ
และอีกหนึ่งปัจจัยที่คนส่วนใหญ่มองข้ามมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือเรื่องของความเครียดและการนอนหลับครับ
โห อันนี้ก็เกี่ยวด้วยเหรอคะ โปรนี่แหละตัวเครียดเลย แถมยังนอนน้อยอีกต่างหาก
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับคุณโปร เมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าคอร์ติซอล คอร์ติซอลออกมาเยอะ ซึ่งเจ้าคอร์ติซอลเนี่ยแหละครับ มันจะกระตุ้นให้ร่างกายเราสะสมไขมัน โดยเฉพาะไขมันบริเวณหน้าท้องหรือพุงให้มากขึ้นครับ
ไม่น่าล่ะ ช่วงไหนเครียดๆโปรจะรู้สึกเหมือนพุงออกง่ายกว่าปกติเลยค่ะ
ใช่ครับ และเรื่องการนอนก็สำคัญไม่แพ้กัน การนอนหลับไม่เพียงพอจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวนครับ โดยเฉพาะฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวความอิ่ม อย่างเกรลิน ฮอร์โมนความหิวก็จะสูงขึ้น และเลปติน ฮอร์โมนความอิ่มก็จะลดลง ผลคือเราจะรู้สึกหิวบ่อยขึ้น อยากกินของหวานมากขึ้น ควบคุมตัวเองได้ยากขึ้น ทั้งๆที่อาจจะกินน้อย แต่ร่างกายก็ส่งสัญญาณอยากอาหารตลอดเวลาครับ
โอ้ยเข้าใจเลยค่ะ โปรนี่แหละตัวอย่างเลย นอนน้อยแล้วอยากกินแต่ของหวานจริงๆ แสดงว่าเรื่องสุขภาพองค์รวมสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับคุณโปร การลดน้ำหนักไม่ใช่แค่การกินน้อยอย่างเดียว แต่ต้องดูแลสุขภาพองค์รวมด้วยครับ ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหากินน้อยแล้วยังอ้วนอยู่ ผมมีคำแนะนำเบื้องต้นให้ลองปรับใช้ดูนะครับ
ฟังเลยค่ะหมอ
1. หยุดอด หันมากินให้พอและครบ เน้นคุณภาพอาหาร เลือกโปรตีนให้ถึง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไขมันดี และที่สำคัญต้องหลากหลายเพื่อให้ได้รับวิตามินและแร่ธาตุครบถ้วน 2. เพิ่มกิจกรรมทางกาย ออกกำลังกาย โดยเฉพาะการฝึกเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน 3. จัดการความเครียดและนอนให้พอ ลองหากิจกรรมผ่อนคลาย ฝึกสมาธิ หรือเข้านอนให้เป็นเวลา เพื่อให้ฮอร์โมนในร่างกายทำงานปกติ 4. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากลองปรับแล้วยังไม่ดีขึ้น ลองขอคำแนะนำเฉพาะบุคคลจากผู้เชี่ยวชาญดูครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะหมอเฟิร์ส ไม่ใช่แค่กินน้อยอย่างเดียวแล้วจะผอม แต่ต้องกินอย่างฉลาดดูแลร่างกายองค์รวมด้วย
แม่นยำเลยครับคุณโปร และนี่คือสาระดีๆ ที่หมอเฟิร์สบอกต่อกินดีชีวิตเปลี่ยนนำมาฝากใน EP นี้สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณคุณโปรสำหรับคำถามดีๆ และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามครับ
ขอบคุณหมอเฟิร์สมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ
ถ้าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ อยากดูแลหุ่น และร่างกายให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ช่องหมอเฟิสท์บอกต่อ กินดีชีวิตเปลี่ยนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ และสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องการกินเฉพาะบุคคล หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหมอเฟิร์สได้ง่ายๆ ที่บ้านเขียวที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือสแกนบน QR code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ